สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ อยู่กับน้องเหมยลี่เหมือนเดิมนะคะ หายไป 1 วันเต็มๆนะคะ ก็อินเทอร์เน็ตที่บ้านใช้ไม่ได้นะคะ ฝนตกหนักไฟดับนะคะ เหมยลี่ก็เลยงดส่งทีเด็ดนะคะ ทุกช่องทางนะคะ เป็นเวลา 1 วันเลยทีเดียวนะคะ ก่อนจะไปรับชมทีเด็ดของวันนี้นะคะ เหมยลี่นะคะ ฝากกดติดตามนะ กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ กับทีเด็ดวันนี้นะคะ เหมยลี่เอามาฝากนะคะ นี่เลยนะคะฮอลแลนด์พรีเมียร์นะคะ คู่ระหว่างนะคะ AZ อัลมานะคะ พบกับเฮราเคิลอัลมิโรนะคะ คู่นี้นะคะ แข่งกันในเวลาตี 3นะคะ เวลาบ้านเราเหมือนเดิมเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ กับข้อมูลสถิติย้อนหลังกันดีกว่านะคะ คู่นี้นะคะ เจอกันนัดล่าสุดเมื่อวันที่ 16 นะคะ เดือน 12 ปี 2021 ที่ผ่านมานะคะ เป็นทางฝั่ง AZ อัลมานะคะ เอาชนะมาได้ด้วยสกอร์ 4-1 นะคะ ทุกคน ครึ่งแรกจบเกมไปด้วยสกอร์ 2-1 นะคะ 5 นัดหลังสุดนะคะ มี 4 นัดนะคะ ที่เป็นสกอร์สูงนะคะ ครึ่งแรกนะ ไม่มี 1 นัดนะคะมี 1 นัดนะคะ ที่ไม่ใช่สกอร์สูงนะคะ แล้วก็สูงเต็มเกมเช่นกันนะคะ มีแค่ 1 นัดที่ไม่ใช่สกอร์สูงนะ เรามาดู 10 นัดหลังกันต่อดีกว่านะคะ ของทางฝั่งเจ้าบ้านนะคะ ก็มีชนะอยู่ที่ 9 นัดนะคะ เสมอ 1 แล้วก็ยังไม่เคยแพ้เลยนะคะ ทุกคน ส่วนทางด้านสกอร์สูงครึ่งแรกนะคะ ไม่มีสกอร์สูงอยู่ที่ 3 นัดนะคะ นอกนั้นเป็นสกอร์สูงนะคะ ทุกคน เราไปดูกันต่อนะคะ กับทางฝั่งผู้มาเยือนนะคะ สำหรับทางฝั่งผู้มาเยือนนะคะ แข่ง 10 นัดนะคะ มีชนะอยู่ที่ 3 นัดนะคะ เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไปถึง 4 นัดเลยทีเดียวนะคะ ทุกคน ส่วนทางด้านสกอร์สูงครึ่งแรกนะคะ ก็ ไม่มีสกอร์สูงอยู่ที่ 5 นัดนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ กับราคาบอลนะคะของคู่นี้นะคะ คู่นี้นะคะ เหมยลี่แนะนำนะคะ ครึ่งแรกนะคะ ให้กดในราคา 1 ลูกนะคะ รอให้ราคาน้ำนะคะ สูงกว่านี้สักหน่อยนะคะ ก็ รอให้บอลแข่งไปสัก 5 นาที 10 นาทีก็ได้นะคะ รอให้น้ำดีกว่านี้นะคะ แล้วก็กดนะคะ ส่วนเต็มเกมนะคะ เหมยลี่แนะนำให้กดในราคา 2.5 ถึง 3 นะคะ ทุกคน ก็ รอดูราคาก่อนบอลแข่งก็ได้นะคะ สัก 5 นาทีหรือ 10 นาที หรือก็รอให้บอลแข่งไปสักพักหนึ่งก็ได้นะคะ รอให้ราคามีการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่านี้นะคะ แล้วก็รอกดนะ ชอบจัดขัดสวนเหมยลี่กันได้เลยนะคะ เหมยลี่เอามาให้เพียงแค่แนวทางนะคะ เอาไปประกอบการตัดสินใจของแต่ละคนได้เลยนะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนเลยนะ ก่อนจบคลิปนะคะ เหมยลี่ก็จะต้องขอฝากไว้ด้วยนะ กับนี่เลยนะคะ กลุ่ม VIP นะคะยูฟ่า88นะคะ นี่นะ ในกลุ่มนี้นะคะ ก็มีเซียนหลายท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบังมีนะคะ พี่บิ๊กจอร์ด เจดาว พี่เป็ดนะคะ ป๋าเงียมนะคะ ส่งทีเด็ดนี่ค่ะ ทีเด็ดบอลเช้านะคะ กดนำกดบอลสดตอนเช้าก็มีนะคะ ทุกคนใครสนใจนะคะ ร่วมเป็นสมาชิกกลุ่ม VIP แบบนี้นะคะ ก็แอดไลน์น้องเหมยลี่เข้ามาได้เลยนะคะ ที่ mly_88 นะจ๊ะ แอดแล้วก็ทักมาพูดคุยสอบถามกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องเหมยลี่ก็จะต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะเฮงเฮงรวยรวยปังปังกันทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเหมยลี่ขอตัวไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ